อันนี้คือเห็ดกับเบคอนนะคะ แล้วก็หอมที่เราผัดไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาตีครีมตัวนี้นะคะ ครีมตัวนี้กับไข่สองใบนะคะ เราจะทำนี้ถาดใหญ่นะคะ เราจะจะใช้ตัวนี้ครีมตัวนี้นะคะสอง สองกล่องนะคะ แล้วก็ไข่สองใบนะคะ เดี๋ยวเรามาตีค่ะ มาตีไข่กับครีมผสมกันนะคะ ส่วนแป้งเรามาทำแป้งเองนะคะ เราไม่ได้ซื้อแป้งนะ เรามาทำเอง แป้งแม่จะทำอยู่ห้ากรัมนะคะ ห้ากรัมแล้วก็ แล้วก็อันนี้เป็นเนยนะคะ เนยแทนน้ำมันได้ แล้วก็นมนะคะ นม อันนี้แป้งนี้แม่กะเอานะคะ เรากะเอา เรา เราไม่ได้ตามสูตร สูตรนี้สูตรใครสูตรมันนะคะ แม่ใส่เนยพวกนี้นะคะ ผสมไปนะคะ แล้วก็แม่จะใส่นมนะคะ แล้วก็จะ จะตีเข้ากันนะคะ การที่เรา การที่เราเอานมใส่เนี่ยนะคะ มันจะทำให้แป้งนิ่มนะคะ ถ้าเราเอาเนยใส่อย่างเดียว แป้งสุดท้ายแล้วแป้งมันจะแข็งตัวนะคะ แป้ง แป้งจะแข็งนะคะ ถ้านมใส่มันจะนุ่มขึ้นมานะคะ ก่อนที่เราจะทำแป้งแล้วใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์ตัวนี้เราต้องทาเนยก่อนนะคะ ทาเนยก่อนนะคะ เราก็ทำแป้งเป็นพิมพ์นี้ใส่เลยนะคะ ดังนั้นเราก็มาใส่กันค่ะ เรามาใส่เห็ดนะคะ เห็ดที่เราทำเอาไว้นะคะ อย่าลืมเปิดแก๊สทิ้งไว้นะคะ เปิดความ ไม่ใช่เปิดแก๊สพูดผิด เปิด เปิดตู้อบไว้นะคะ สองร้อยยี่สิบห้านะคะ สองร้อยยี่สิบห้าทิ้งไว้นะคะ พอ พอตู้อบเราร้อนเราก็เอานี่ใส่ได้เลยนะคะ อันนี้ทำเรียบ อันนี้ใส่เห็ดหน้านะคะ เอาเห็ดมาโรยหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้เกรหมาเมื่อเราตีไว้แล้วนะ ครีมตัวนี้นะคะ ครีมตัวนี้เดี๋ยวเทใส่เลยนะคะ คนๆให้เข้ากันนะคะ กับไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอน เสร็จนะคะ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวมาใส่ตู้กันค่ะ อันนี้หน้าตาพาย พายเห็ดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับพายเห็ดที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ดูนะคะ แป้งของเรามันจะไม่หนานะคะ แป้งไม่หนาเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาทานกันนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ในบ้านหนาวนะคะ อากาศหนาวนะคะ วันนี้จะมาทำพายเห็ดนะคะ เราเอาเห็ดคั่วแล้วนะคะ การที่ทำพายเห็ดเนี่ย นะคะ มันบางคนไม่ชอบทานเห็ดนะคะ สามีพายไม่ชอบทานเห็ดนะคะ ก็กลิ่นเห็ดมันจะเป็นกลิ่นอีกแบบหนึ่งนะคะบางคนไม่ชอบ เรามาผัดเห็ดนะคะ แล้วก็เอาใส่หอมด้วยนะคะ นะแล้วก็เอาเบคอนนะคะ เอาเบคอนเนี่ยใส่ไปด้วยนะคะ หั่นหั่นแล้วใส่ผัดไปเลยนะคะ เบคอนก็จะทำให้ให้มันมัน มันกลมกล่อมแล้วก็ น้ำมันของของเนื้อหมูเนี่ย มันจะไปช่วยเคลือบของเห็ดกลิ่นเห็ดมันก็จะจะไม่แรงนะคะ เดี๋ยวจะพามาทำพายนะจ๊ะ